กราบกราบแทบเท้า ลูกๆน้องๆทุกคนเลย ว่าให้คิดให้ลึก ก่อนจะทำอะไรทำเนี่ย ขอร้องเถอะผมกราบเลยผมกราบแทบเท้าจริงๆผมหกสิบสามแล้ว ขอกราบลูกวัยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกราบเลย ว่าเลิกเถอะ อย่าเถอะมันเลยเถิดไปเยอะแล้ว มันเลยเถิดไปจน จนประเทศเราเนี่ย ไม่ช้าจะโดน อาจจะโดนเขมรหรือลาวหรือเวียดนามตีซ้ำได้อีก ฉะนั้นขอร้องเถอะลูกๆหลานๆไปศึกษาประวัติศาสตร์ และบรรจุวิชาประวัติศาสตร์กับศีลธรรม ลงในคอร์สของการสอนได้แล้วจะได้รู้ว่า ปู่ย่าตายายของเราเนี่ย อุทิศเลือดตั้งเท่าไหร่สำหรับแผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินด้ามขวาน ซึ่งตอนนี้อยู่สงบที่สุดเลยและเป็น เป็นฟู้ดฮับของประเทศของโลกเลยคือเป็นที่ผลิตอาหารได้ของโลกเลยถ้าเราทำกันได้ดี ฉะนั้นเนี่ยผมกราบกราบแทบเท้า ลูกๆน้องๆทุกคนเลย ว่าให้คิดให้ลึก ก่อนจะทำอะไร อย่าไปย้อนฟังคนย้อนที่ได้เบี้ยเบี้ยมาเพื่อจะมาปลุกระดมหรืออยู่เบื้องหลังทำให้บ้านเมืองลำบาก กว่าจะปกป้องบ้านเมืองได้ เสียชีวิตไปเยอะมาก แต่แผ่นดินเราก็ยังเป็นแผ่นดินของเรา ฉะนั้นลูก ลูกรักแผ่นดินของลูกเถอะ ถ้าลูกไม่รักแผ่นดินนี้ลูกจะไปอยู่ที่ไหน ลูกจะไปอยู่ที่ดัมัสกัสซีเรียที่เขาทิ้งระเบิดจนพังหมดแล้วน้ำสะอาดก็ไม่มีกิน บางคนต้องตัก ที่ปัสสาวะเสร็จใส่ขัน คนอื่นดื่มปัสสาวะถ้าหิวน้ำ ประเทศไทยเราเคยมีแบบนี้ไหม ลูกๆไม่รู้ความจริงว่าในโลกนี้คนตายตั้งเท่าไหร่ในอิธิโอเปียหิวข้าวหิวอะไร เหลือแต่ซีซี่กระดูกลูกเคยอาจจะเคยเห็นภาพเด็กเหลือแต่กระดูกนอนอยู่แล้ว ไอ้อีแร้งอะมาอยู่ใกล้ๆพร้อมที่จะจิก ถ้าจิกเด็กคนนั้นกว่าจะตายกว่าจะเสียชีวิตทรมานเท่าไหร่ แต่คนไทยเราจะเป็นแบบนั้นเหรอไม่ใช่ในน้ำมีปลาในนามีข้าว และเรายังทำได้อีกตั้งหลายอย่าง แต่ถ้าลูกๆดื้อ ลูกๆไป ตามแกนนำลูกๆไปเดินตามเขาลูกจะเพลี่ยงพล้ำในพระไตรปิฎกลูกมันสอนไว้ชัดเจนเลยว่าอย่าเดินตามคนที่มีอุดมการณ์ หรือคนที่มีหลักการ อุดมการณ์จะล้มสถาบันนี่คืออุดมการณ์และหลักการที่ตามไม่ให้คนตามไปทำตามเขาด้วย แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง พระพุทธองค์สอนเราในพระไตรปิฎกว่าอย่าเดินตามคนมีอุดมการณ์และหลักการ วันหนึ่งเราคิดไม่เหมือนเขา เราจะ เป็นศัตรูกับเขาหรือมองหน้ากันไม่ติด แต่ถ้าเราเดินตามคนที่มีประสบการณ์ เราจะรู้เลยว่าเราจะไม่ไม่บาดเจ็บไม่ทำอะไรผิดมากเพราะถ้าเราไม่เข้าใจเราถามคนมีประสบการณ์ได้ แต่บางสิ่งบางอย่างคุณจะไปถามคนมีอุดมการณ์เขาตอบคุณไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มีความรู้และเขาไม่ได้มีประสบการณ์ ฉะนั้นไปแลกทำไมล่ะลูก ประเทศเราขาดอะไรอะลูก องคมนตรีทุกท่านทำงานกันจน จนเหนื่อยจนแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เหมือนผมเหมือนจะบอกเลยว่าให้เพิ่มองคมนตรีอีกสักสิบท่าน จะได้งานลื่นและงานเร็ว นี่แหละผมจึงฝากไว้แค่นี้สำหรับวัยรุ่นและรุ่นหลานๆว่า คิดลูกและไปอ่านประวัติศาสตร์และลูกจะรู้เลยว่า พ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและพ่อหลวงรัชกาลที่สิบเดินทางกลับมาแล้ว บางทีไปรักษาบางทีก็เดินทางกลับมา พอกลับมาแล้วท่านก็ทำเต็มที่ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพระเอกที่ว่าเวลา ฉายภาพยนตร์ต้องเห็นแต่พระเอกอยู่ในภาพสวยงาม พระองค์ไม่สบายบางทีพระองค์ต้องพัก แต่พระองค์ก็ทำงานของพระองค์ ใครอ่ะ ไปว่าพระองค์ไปตำหนิพระองค์ รู้หรือว่าพระองค์ทำอะไรในวัง รู้หรือว่างานอะไรที่เขาจดมากี่สิ่งกี่อย่างเนี่ยให้องคมนตรีแต่ละท่านทำเนี่ยฮะ ขอร้องเถอะผมกราบเลยผมกราบแทบเท้าจริงๆผมหกสิบสามแล้ว ขอกราบลูกวัยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดกราบเลย ว่าเลิกเถอะ อย่าเถอะมันเลยเถิดไปเยอะแล้ว มันเลยเถิดไปจน จนประเทศเราเนี่ย ไม่ช้าจะโดน อาจจะโดนเขมรหรือลาวหรือเวียดนามตีซ้ำได้อีก นะฮะประเทศจีนเขาก็มีปัญหาของเขาเวลานี้ในในด้านทะเลในการรบในการ ยึดเกาะยึดอะไร เขาไม่สามารถมาช่วยเราได้ในทุกเวลาหรอก แต่ตัวเราเราช่วยตัวเองได้แล้วทำไมเราไม่ช่วยเราไม่เตรียมกัน นี่คือสิ่งสำคัญ ขอเถอะลูก กลับตัวกลับใจลูก ลูกไม่ผิดลูกยังเป็น สิบหก สิบเจ็ดลูกยังเป็นเด็กเป็นวัยรุ่นลูกไม่ผิด but please never never cross cross the thin red line อย่าข้ามเส้นยาแดงลูก ทุกอย่างลูกทำทำได้ลูก แต่อย่าให้มันเกินเส้นยาแดงมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ว่าข้ามไม่ได้ แต่เวลานี้ลูกๆบางคนข้าม บางคนพยายามจะข้าม บางคนข้ามไปแล้ว นี่แหละ พอข้ามไปแล้วแล้วบางทีเสียใจ นี่แหละถามสิ ว่าตอนที่เสด็จกลับเมืองไทยมีแต่รอยยิ้มมีแต่มีแต่ความปลื้มใจมีแต่ความปิติ และนี่ถ้าท่านทุกคนทุกคนประชาชนคนไทยเราให้กำลังใจพ่อหลวงรัชกาลที่สิบ ผมรับรองเลยว่าท่านจะอยู่เมืองไทยนานกว่าอยู่เยอรมัน นานขึ้นเรื่อยๆ และท่านนี่แหละมีเมตตา และท่านนี่แหละ จะ supply ทุกอย่างที่ คนไทยเราต้องการ และจะมีวิชานักวิชาการนักอะไรต่ออะไรออกมาเยอะแยะ ขอเลยลูก ขอให้ลูกกลับมาเดินในทางที่ถูกที่พ่อแม่ลูกเดินมาบรรพบุรุษเดินมา ตั้งกี่สิบชั่วคนมาถึงรุ่นลูกลูกเดินไปอีกทางหนึ่ง เป็นทางห้าแพร่ง ลูกจะไปถามใครล่ะว่ามันถูกหรือผิด นอกจาก conscience ของลูกเองที่จะบอกว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด ทุกอย่างมันไม่ต้องตีไว้ในกฎหมาย ถ้าทุกอย่างบันทึกในกฎหมายประเทศนั้นเป็นประเทศที่โง่ที่สุด ฉะนั้นกฎหมายเนี่ย ของประเทศไทยเรา หนากว่าสหรัฐอเมริกาไม่มาก แต่ยังต้องตีความกันตลอด ขอเถอะ ขอเถอะไม่มีใครทำอะไรลูกๆหรอก ลูกๆก้าวร้าวกว่านี้จะไปทำร้ายจะอะไรกว่านี้ ก็ไม่มีใครอยากจะทำอะไรลูกๆหรอก เพราะพระองค์รู้ว่า คุณทุกคนยังเป็นนักศึกษา และทุกคนมีพ่อแม่ ถ้าพวกคุณเป็นอะไรไปพ่อแม่เสียใจเท่าไหร่กษัตริย์เสียใจเท่านั้น ทำไมอ่ะลูกเกิดมาแล้วจะทำให้พ่อแม่เสียใจเหรอลูก